กิจกรรมแคปซูลใหม่เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับรากกระดูกแขนแมวฟิวชั่นพร้อมกับอกจิตแห่งเทพสิรัวสถิต โลใหม่ประจำสายตัวเทพสิรัวใช้ได้ทั้งสามตัวถังเฉินเสีย โอ เอส พี เทพสิรัว เอส พี หรือจะเป็นการดึง meta สิรัวกลับมาเดี๋ยวเราไปลองดูความสามารถจากกิจกรรมในตู้ Let's go ครับ นะครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนไปทางช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับตัวทางหน้าของกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมแคปซูลนะครับที่ให้เรามา คุณกิ๊กกิ๊กไข่กิ๊กกิ๊กนะครับเพื่อสุ่มรับล่าของรางวัลกิจกรรมแคปซูลนี้เนี่ยจะมี step ที่เหมือนกิจกรรมตู้ทั่วไปที่เราเคยทำลงก่อนหน้านี้นะครับอันนี้จะเป็นตู้แบบใหม่ที่เขาทำมาในช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนจะใช้แบบนี้ตลอดเป็น period ทั่วไปนะครับ วิธีการนี้คือเราเนี่ยใช้ตั๋วแคปซูลในการสุ่มนะครับจารย์พาไปดูก่อนนะครับตัวนี้เราจะได้รับฟรีนะครับโดยการซื้อด้วยทองนะครับแล้วก็จะมีการซื้อด้วย เพชรนะครับใบละแปดสิบนะครับสำหรับการสุ่ม แล้วก็จะมีเป็นพวกเนี่ยเติมทั่วไปเล็กๆกรุบกริบเล็กๆน้อยๆนะครับได้ตั๋วคืน มีเป็นตราต่างๆให้ด้วยนะครับ มีจิตให้เลือกนะแล้วก็สามร้อยยี่สิบนะครับเป็นอุ้ย ของแดงสี่แสนปีครับ แล้วก็จะเป็นพวกจิต เอส พี นะครับสำหรับของที่ให้ซื้อ นอกนั้นเนี่ยของรางวัลนั่นเองจะมีอยู่ทั้งหมดหลายแบบหลายอย่างมากๆนะครับเรามาไล่ตั้งแต่ระดับต่ำสุดจนถึงสูงสุดก็แล้วกันนะอันนี้เป็นตู้ step นะครับโดยอันนี้จะมีเป็นการันตีนะครับก็คือเขาเรียกว่า step การันตีทั่วไปนะครับเปิดทั้งหมดแปดสิบครั้งนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งแล้วก็เป็นสองร้อยยี่สิบได้เกาะศึกเทพนะครับโอ้โหระดับ เอส พี บวกเลยอืมให้เกาะศึกเทพตัวหนึ่งเปิดสองร้อยยี่สิบ อันนี้ใบ cover lucky คือน่าจะล้างตู้อยู่ที่สี่ร้อยนะโดยประมาณนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้ใบ cover lucky ถ้าเปิดถึงสี่ร้อยจะได้ ของรางวัลที่ติด top ระดับหนึ่ง สองหรือเปล่านะอันนี้จะมีเหรียญให้แลกด้วยนะครับ ของรางวัลหลักๆนี่ครับจะมีที่เป็นเทพสิรัวที่เป็นตัว จิตเทพสิรัวสถิตอยู่ในเกาะนะครับก็เป็นอกสำหรับกระดูกที่ให้เราใส่นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวนะมันมีแยกไหมอ่ะโอเค ของรางวัลนะครับแถวหนึ่งนะครับแถวสองก็จะเป็นทั่วไปเนาะไม่ได้มีอะไรดูโดดเด่นมากมายนะครับ ของรางวัลนะครับอันนี้ก็จะมีหกอันนะครับเป็นตัว ทางด้านของใส่แหวนเพิ่มเติมผลึกนะครับเอ้ยผลึกเพิ่มเติมความสามารถนะครับไม่ใช่ใส่แหวนนะแต่อยู่บนมุมของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นเต่าศักดิ์สิทธิ์สีแดง มีให้ทั้งหมดหกอันนะครับ อ๋อเปิดทั้งหมดหกครั้งนะครับอันนี้เปิดสิบห้าครั้งหมายถึงว่าต้องเปิดตู้ใหญ่นะอันนี้เปิดไปเรื่อยๆเพื่อสะสมนะครับเราจะได้มาเป็นเหรียญนะครับนี่เหรียญอันนี้มีห้าสิบเหรียญเห็นปะเหรียญนี้เอามาไขครับดังนั้นต้องเปิดให้ออกเหรียญก่อน วิธีการได้เหรียญนะก็คือสะสมครบสี่ร้อย ทางด้านของไบโคเวอร์ยิ่งเราสุ่มได้ของกากๆยิ่งได้ไวครับเนี่ยอันนี้ได้อันละเจ็ดสิบอันนี้ได้ทันหกสิบยิ่งเราได้น้อยแปลว่าเราจะได้เหรียญไวดังนั้น ภาวนาให้เราเกลือๆครับเราจะได้เหรียญมาไวๆสำหรับเอามาสุ่มนะ ก็จะมีกระดูกแขนนะครับตัวอี้ห่าวนะครับ แล้วก็แขนแมวฟิวชั่นนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นชิ้นใหม่หรือชิ้น rerun เหมือนจะเป็นชิ้น rerun มั้งชิ้นเนี้ย ทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมมีหน้ากากแห่งโลกันนะครับการโจมตีปกติความเสียหายของจูจูชิงเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ดาวนะครับ ทางด้านของเนตรโลกันสังหารเนี่ยกระตุ้นให้เราโจมตีปกติแต่เป้าหมายเนี่ย ทำให้เราได้รับสถานะการโจมตี assist เพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะไม่ คิดค่าความสามารถแหวน passive ก็คือมองค่าแหวน passive ของศัตรูนั่นเอง ห้าดาวนะครับหลังจากที่เพื่อนร่วมทีมทุกคนได้รับสถานะฐานะของหน้ากากแห่งโลกันแล้วนะครับทักษะของตัวจูชิงเนี่ยจะเพิ่ม speed ตัวเองอีกสิบระดับอ่าอีกสิบระดับเลยขีดจำกัดสูงสุดสี่สิบชั้นนะครับทักษะนี้เปิดได้ใช้งานหนึ่งครั้งใน turn ใดๆก็ตาม หกดาวหากว่าพลังโจมตีของจูจูชิงเนี่ยสูงสุดในบรรดาฝั่งเรานะครับ จะได้รับการซ่อนหรือว่าทักษะวิญญาณที่สองสายหนึ่งก็คือที่มันเป็นเงาเงาอะครับ แล้วก็ถูกปลดออกมาเมื่อเริ่มรอบถัดไปนะครับก็เรียกว่าจะไม่โดนล็อกจากเป้าหมายในการโจมตีอย่างแน่นอนในช่วงเฟสแรกๆก็ถือว่าเป็นข้อดีนั่นแหละ แล้วก็จะเป็นของรางวัลการันตีที่สามสิบหกครั้งนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับเป็นอกเทพซิวหลัวสถิตนะ เขาบอกว่าในช่วงเริ่มต้นการต่อสู้นะครับเราจะมอบทางด้านของ พลังแห่งเทพอาชูราเนี่ย ถูกใช้กับศัตรูในการโจมตีสูงสุดอย่างถาวรเลย cooldown ของ skill ต่างๆของเป้าหมายจะขึ้นตามลำดับพลังวิญญาณที่เรามีอยู่และความเสียหายสุดท้ายของผู้สวมใส่จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระตุ้นได้มากสุดหนึ่งครั้งในหนึ่งสนามนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอันนี้สามารถ ใส่ได้กับทั้ง เอส พี หรือว่า เอส พี บวกที่เป็นตัวละคร สายของจิตเทพซิลหลัวได้หมดเลยนะครับสี่ดาวนะครับสำหรับทุกๆ เอส พี หรือ เอส พี บวกกระดูกวิญญาณพิเศษที่สวมใส่กระดูกเทพอชูราอยู่ความเสียหายสุดท้ายเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ที่ใส่อยู่ ห้าดาวนะครับศัตรูที่มีตราศักดิ์สิทธิ์ของเทพอชูราอยู่เนี่ยจะไม่สามารถใช้ทักษะวิญญาณที่กำลัง cooldown ได้ หกดาวนะครับพลังศักดิ์สิทธิ์อชูราสามารถใช้ได้ได้โดยที่ไม่คำนึง ถึง พลังใจและไม่สามารถลบออกได้โดยศัตรูอุ้ยแปลว่าตีทะลุหลอดแหวนแปดครับโอ้เชี่ย ถังซานตีทะลุหลอดแหวนแปดนึกสภาพดิคือทุกวันนี้ที่เอาชีวิตรอดได้เพราะว่าถังซานมีหลอดแหวนแปดเอาไว้ค้ำหมายถึงว่าศัตรูนะ ถ้าศัตรูเนี่ยโดนตีทะลุหลอดแหวนแปดได้ ชิ้นนี้ อร่อยเหาะยอซอสอันนี้จันซื้อมาฟรีสิบครั้งก็ ขอเปิดแบบขำๆก็แล้วกันนะครับ เนี่ยเปิดให้ดูปึ้มปึ้มปึ้มขอของล่างๆได้ไหม เห็นไหมเปิดแล้วได้ใบ lucky ครับ นี่เห็นไหมมันจะมี lucky ขึ้นอยู่ ถึงสี่ร้อยก็ได้หนึ่งอันครับ อ่านี่ครับ อุ้ยไม่ถึงครับ ไม่ถึงต้องใช้ห้าใบ ใช้หนึ่งใบก็ได้นะครับ แต่เหมือนเพชรเราจะไม่มี ใบละแปดสิบเลยอะ สี่ใบได้ไหม ไม่ไม่ซื้อห้าใบไปเลยวะ กดสี่ได้นี่หว่า โอเค ครบเรียบร้อยครับ เหมือนว่าครั้งถัดไปจะการันตีนะ แม่งต้องบังคับกูซื้ออีกใบหนึ่งอีก ประสบที่สุด อ่ะ หนึ่งใบครับ เฮ้ยโอ้โห ต้องสี่ร้อยหนึ่งแม่เจ้าดวงเราเกลือมาก มันมันสี่ร้อยหนึ่งอ่ะ มันเหมือนมันเหมือนตู้ทั่วไปครับที่สี่ร้อยไม่จริงอ่ะมันมีสี่ร้อยหนึ่ง อ่ะเรียบร้อยครับ ไข ได้ไร อกอกอก อก อืม กายแท้เอ้ยในตู้มีกายแท้ด้วยนะแล้วก็มีหินนะครับอันนี้ไม่ได้บอกอันนี้ของรางวัล ที่เอามาไว้แบบจิ๊บจิ๊บจ้อยๆนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตู้แคปซูล กิจกรรมแคปซูลใหม่เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับรากกระดูกแขนแมวฟิวชั่นพร้อมกับอกจิตแห่งเทพสิรัวสถิต โลใหม่ประจำสายตัวเทพสิรัวใช้ได้ทั้งสามตัวถังเฉินเสียว โอ เอส ที เทพสิรัว เอส ที หรือจะเป็นการดึง meta สิรัวกลับมาเดี๋ยวเราไปลองดูความสามารถกับกิจกรรมในตู้ Let's go ครับ